สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 17-19 เมษายน พุทธศักราช 2567 มาพบกับประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ วันที่ 17 เมษายน 2567 เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการประชุมบริหารกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ 2/2567 ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงาน สำนักงานแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2567 นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบ ณ กลุ่มบัวใบไม้ เลขที่ 56 หมู่ 10 ตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการประสานความร่วมมือ การบูรณาการระหว่างหน่วยงานในการขับเคลื่อนกิจกรรม และส่งเสริมให้เครือข่ายชมรมแรงงานนอกระบบ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน และถ่ายทอดความรู้ให้แก่สมาชิกในกลุ่มและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ โดยมีกลุ่มแรงงานนอกระบบในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 35 คน มีนายสมคิด การสุวรรณ นายอำเภอบางขันให้การต้อนรับ ในการนี้ได้บูรณาการความร่วมมือจากนางสาวอาจิน เพชรวงศ์ ประธานชมรมแรงงานนอกระบบจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่แรงงานนอกระบบ และนายสมชาย หนูนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาทุ่งสง ให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทภารกิจ หน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช และสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตน ตามมาตรา 40 และมาตรา 39 พร้อมทั้งให้บริการแก่แรงงานนอกระบบสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ค่ะ และในวันเดียวกันยังเข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 4/2567 ประจำเดือนเมษายน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารือข้าราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกลจากห้องประชุม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม
วันที่ 19 เมษายน 2567
เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ 4 ประจำปี 2567 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2567 โดยผลการปฏิบัติงานสามารถดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมอบรมพัฒนาองค์ความรู้ ดังนี้ ในวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกฤตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมกิจกรรม การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ด้านการป้องกันและปราบการทุจริตและประพฤติมิชอบ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมแก้วกัลยา แกรนด์บอลลูน ชั้น 2 โรงแรมเมืองลิกอ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม
การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ ลูกจ้างมายื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวน 2 ราย เป็นเงินค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชย เงินประกันในการทำงาน ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานเร่งรัดดำเนินการเพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์โดยเร็ว สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกเรือในงานประมงทะเล ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง การออกหนังสือคนประจำเรือตามกฎหมายว่าด้วยการประมง พุทธศักราช 2565 โดยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ปฏิบัติตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีดังกล่าว โดยสัมภาษณ์คนต่างด้าว โดยใช้แบบคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานกระทรวงแรงงาน จำนวนทั้งสิ้น 25 ราย แบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา 20 ราย สัญชาติกัมพูชา 5 ราย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสาระดีๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ